ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ พบกับมานา สตอรี่นะครับ นี่คืออาหารเช้าของเมลอนนะครับ นี่เลย เมลอนนะครับ เมลอน หิวไหมเนี่ย กินไหม กินไส้กรอกไหมลูก นะครับ วันนี้จะเตรียมอาหารให้กับเมลอนก่อนไปทำงานนะครับ กับบรรยากาศเย็นๆหน้าบ้านนะครับ อ่า เมลอน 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 รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปทำอาหารให้ หลังจากสีกซองมาแล้วก็ได้ไส้กรอกมาสี่ชิ้นนะครับ ตอนนี้เราจะหั่นละเอียดละเอียดเลยนะครับ ให้กับเมลอน นี่ครับ หลังจากหั่นแล้วนะครับ ก็ใส่กระมังนะครับ เป็นชามของเมลอนโดยตรงนะครับ ครั้งก่อนก็กินไปกระมังหนึ่งเนาะ นะครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะได้ข้าวคลุกไส้กรอกนะฮะให้กับเมลอนแล้วนะครับ เป็นอาหารจานโปรดของเมลอนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เมลอน จะอร่อยอร่อยแค่ไหนนะครับ โอ้โหนะครับ วันนี้ได้นำชามข้าวมาให้กับเมลอนแล้วนะครับ ดีใจไหมลูก ดีใจไหม ดีใจ โอ้โห โอ้โห วันนี้ เดี๋ยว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 เอาเสี้ยวเอาเสี้ยวก่อน เสี้ยวยาวเกินไปนะเนี่ย อุ้มหนักมัน นะฮะ หมาก็หนาวเป็นนะ แต่ว่าเมื่อคืนก็ให้เขานอนหน้าบ้าน ไม่ใช่นอนหน้าบ้าน นอนในบ้าน นะฮะก็เพิ่งให้ออกมาตอนเช้าๆนี้ นะ โอเคไหม ชอบไหม อันนี้กับข้าว ชอบไหมอย่างเงี้ย อย่างนี้ชอบไหม น่าจะไม่ชอบ ให้ชิมคำหนึ่งอ่ะ ให้ชิมคำหนึ่งอ่ะ กินได้ไหม ใส่น้ำเยอะไปหน่อย <laughs> ใส่น้ำเยอะไปหน่อย น่าจะไม่ชอบนะ มองหน้าแล้ว เอากินหน่อย กินหน่อย เอากินโชว์นะ เอากินโชว์เรากินโชว์เรา เมลอนเรา เอางอนละ อาหารน่าจะไม่ถูกใจนะฮะ น่าจะไม่ถูกใจเมลอนนะครับ เพราะว่า ปกติก็ชอบตับไก่นะฮะ ถ้าตับไก่ถึงไหนถึงกันเลย ถ้าเอาตับไก่คลุกข้าวให้เขาเนี่ยเขาจะกินมากนะ เมลอนกินหน่อยดิ หรือว่าเป็นเพราะอากาศเย็นหรือเปล่าใส่น้ำเยอะนะฮะ อันนี้อะ ใส่น้ำเยอะทีนี้ก็เลยประมาณว่าเออ พอน้ำเป็นน้ำเย็นอะไรเงี้ย ก็เลย อ่ะยืนกินดิลูกกินกินดิดิ นะ โอ้โห เอาแล้วนะ เริ่มอร่อยแล้วฮะ ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้ว นะ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะฮะ เอาละครับ ทีนี้เริ่มสตาร์ทเครื่องนะฮะ ก็กินวันละกะละมังนะฮะกินข้าวนะครับ <laughs> แค่นี้ไม่อิ่มนะฮะ กินจุมากนะครับ มาดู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  โอ้โห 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 นะครับ เมล่อนนะครับ เจ้าเมล่อนนะครับ หมาเฝ้าบ้านนะครับ ให้เฝ้าบ้านนะครับ นะครับ ใครมาเห่าหมดฮะ ดุด้วยนะฮะ นะตอนนี้ก็เริ่ม ถ้ายืนกินเนี่ยแสดงว่าอร่อยนะครับ แสดงว่าเริ่ม เริ่มได้ละ เริ่มได้ละ เมื่อกี้เริ่มงอนหน่อยหนึ่ง นั่งให้ชิมก็ไม่สนใจนะครับ พอชิมไปคำเดียวนะครับ กัดไปคำเดียวเอาละนะครับ จากนั่งกินกลายเป็นยืนกินเลยตอนนี้นะ กินกินกินลูกกินกิน โอ้โห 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 รู้สึกว่าข้าวจะเหลือเยอะ กลับเหลือกลับเหลือน้อยนะฮะ ให้ข้าวเหนียวนะครับ เป็นข้าวเหนียวที่มาจากบ้าน นะครับ เอามาจากบึงกาฬในข้าวเหนียวเนี่ย แม่ให้มานะครับ กระสอบหนึ่ง นะครับ ก็ ตัวเองไม่ค่อยได้กินหรอกครับ <laughs> มากินนอกบ้าน ก็จะหุงไว้นะครับ ติดบ้านไว้ นึ่งไว้ ติดบ้านไว้นะครับ นะไปนี่ฮะ ก็เป็นอาหารของเจ้าเมล่อนไปนะครับ เพราะเมล่อนไม่ไปไหนอยู่แต่บ้าน นี่นะฮะ วิถีชีวิตของเมล่อนหมาเฝ้าบ้านนะครับ วันนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับ กับการกินข้าวตอนเช้านะครับ บรรยากาศเย็นๆหน้าบ้านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ มานาสตอรี่นะครับ กับบรรยากาศสบายๆหน้าบ้านนะครับ นะให้อาหารเจ้าเมล่อนนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ นะครับ สวัสดีครับ